เหนื่อย เหนื่อย และเหี่ยวใจ เหมือนไม่ไม่อยากตื่นขึ้นมานะ เราไม่หลับด้วยเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ ผลบอลเมื่อคืนนี้นะฮะลิเวอร์พูลนะฮะก็ เปิดบ้านแอนฟิลด์เนาะแพ้ให้กับพาเลซไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับศูนย์ประตูต่อสาม อันนี้คือผลเมื่อคืนนี้นะฮะ ก็เป็นเกมที่สี่ติดต่อกันที่เราไม่สามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ นะครับ นัดแรกคือแพ้ รอบชิง เอฟ เอ คัพเนาะ และต่อมาคือ Community Shield และถัดมาคือพรีเมียร์ลีกเมื่อ สี่ห้า สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ล่าสุดคือเมื่อคืนนี้นะครับสี่เกมติดต่อกันที่แพ้พาเลซแบบ แพ้แบบสู้ไม่ได้เลยนะครับสู้ไม่ได้ ทั้งที่ผู้จัดการทีมเขาก็คนเดิมของเราก็คนเดิมไอ้เหี้ยแม่งแพ้แบบ ซ้ำซ้ำซ้ำซาก คือแม่งมึงไม่ไม่มีสมองคิดหาวิธีที่จะเอาชนะได้เลยหรือยังไงทั้งที่เจอมาสี่ครั้งแล้ว สามครั้งแล้วนี่ครั้งที่สี่แล้ว เฮ้อ อ่ะก็ เมื่อคืนนี้นะฮะก็อันนี้สล็อตจับทีมแบบ คือ เหมือนเอาทิ้งไม่เอาแล้วจริงๆรายการนี้เหมือนไม่เอาแล้วไม่ไปต่อแล้วอะไรประมาณนั้น นะครับดาวรุ่งลงบางคนคุณผมยังไม่รู้จักเลยเช่นบริษัทอย่างเงี้ย ปีกขวาเนาะ อายุสิบแปดอะเอ็นคูโมฮาก็พอรู้อยู่ใช่ นะฮะคือสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลนะฮะก็ประกอบด้วยฟูดดี้วูดแมนนะฮะผู้รักษาประตู แบ็คขวาเป็นคาวินเลมซี่ นะครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนนะฮะทางฝั่งซ้ายเป็นแอนดรูว์เบอร์สันแล้วก็เป็นโจโกเมส แบ็คซ้ายมิลอสเคอร์เคสนะครับ นะฮะส่วนกองกลางเนี่ยก็เป็นเอนยูนี่เอนโดแล้วก็ แม็กอลิสเตอร์ นะฮะแล้วก็ปีกขวาก็อย่างที่พูดไปนะฮะมอริสัน ปีกซ้ายเอ็นคูโมฮาแล้วก็หน้าเป้าเป็นเฟเดริโกเคซ่า รูปเกมนะฮะถึงแม้ตัวผู้เล่นของเราเนี่ยคือ <coughs> เราจะตัวผู้เล่นเป็นรองนะแต่ว่าเราครองเกมเยอะกว่า นะมันเกิดที่ครองเกมเยอะกว่านิดเดียวฮะ สี่สิบเจ็ด ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่เยอะ นะฮะแต่ว่า จังหวะสุดท้ายที่ได้ลุ้นจริงๆก็คือนั่นแหละพาเลซนั่นแหละครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยไม่มีอะไรเปลี่ยน ใจบอลขาดขาดเกินเกิน แม้แต่ลูกทุ่มยังทุ่มผิดแต่คิดดู กูงง คืองงมากเลยนี่คือแบบ กำลังทำอะไรอยู่วะ นะฮะโอเคส่วนพาเลทนะฮะก็แทบจะเต็ม แทบเป็น full option เลยก็คือที่เป็น สำรองก็มาก็มีสองคนนะฮะก็คือ กองหลังสามตัวแล้วก็หลังทางขวาแล้วก็ที่เป็นวิงแบ็กทาง ซ้ายอีกคนหนึ่งแค่นั้นส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นตัวจริงหมดเลย นะฮะอ่ะอินเคเทียก็ตัวสำรองเนาะแต่ว่าเกรดมันดีกว่าของลิเวอร์พูลอยู่แล้วล่ะ นะครับ ก็ ตัวตัวผู้เล่นประมาณนี้นะฮะทุกคน ส่วนรูปแบบการรูปแบบการเล่นเกมก็ไม่ได้พูดถึงเลยนะฮะเหมือนเดิมทุกอย่างที่ผมพูดไปเนาะ ไม่ต่างอะไรจากที่ผ่านมาที่แพ้ผ่านผ่านมานะเราแพ้เป็นเกมที่หกในเจ็ดเกมหลังสุดนะครับ นะตั้งแต่แพ้พาเลทมายังจะมาแพ้พาเลทอีกคิดดู กูงงมากเลย นี่คือสิ่งที่เราเจออยู่ในทุกวัน นะครับ เราเสียประตูนะฮะตั้ง ประมาณทีที่สี่สิบเอ็ดของครึ่งแรกนะฮะแล้วก็นาทีที่สี่สิบห้า พอจบสี่สิบห้าเนี่ยทดเวลาหกนาทีเมื่อคืนนี้ โดนนำ สองศูนย์ นะ ผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คดูว่ามีตัวสำรองมีใครบ้าง ไอสัตว์แม่งไม่รู้จักใครสักคนเลย จริงๆไม่รู้จักใครสักคนเลย แค่นั้นแหละ ผมดู จบครึ่งแรกผมไม่ดูเลย คือพอเห็นตัวผู้เล่นสำรองปุ๊บ คำคำพูดในใจ ขึ้นมาเลยว่ามึงไม่มีปัญญาเอาชนะคริสตัลพาเลซหรอก คือพูดง่ายไม่มีทางกลับมาได้ถึงแม้จะเล่นครึ่งหลังก็ตามไม่มีทางกลับมาได้ ขนาดตัวผู้เล่นในทีมเมื่อคืนนี้นะฮะที่มีอยู่คือกองกลางไหนแบ็คกาลิสเตอร์อยู่แล้วกองหน้าเฟเดริโกเคซ่า กองหลังก็คือมิลอสเคอร์เคสกับอันดรูเบอร์สันอยู่แล้ว เรายังไม่ยังทำอะไรพาเลซไม่ได้เลย พูดง่ายๆขนาดตัวจริงทั้งทีม ไม่งั้นทำอะไรพาเลซไม่ได้อะ และมึงสำรองกับเด็กลงอะมึงจะเอาอะไรมาชนะ สิ่งที่ผมกำลังคิดก็คือว่าอันนี้สล็อตแม่งกำลังคิดอะไรอยู่นะคือตอนนี้ ทีมเราเนี่ย คือตอนนี้ ทีมเราเราต้องการความมั่นใจเราต้องการกลับมาสู่เกมเราต้องการ passion หรือว่า feeling ความรู้สึกของการได้รับชัยชนะนะ แทนที่จะใช้โอกาสเมื่อคืนนี้ให้มันเป็นประโยชน์ที่จะชนะพาเลซโดยที่จัดตัวจริงลงเพราะเล่นในบ้านอยู่แล้วถูกไหม แต่กลับกลายเป็นว่าแม่ง เอาตัวสำรองลงเอาเด็กลง คือเหมือน คิดที่อะไรอยู่ก็ไม่รู้อะจริงๆกูงงไปหมดแล้วตอนนี้เนสล็อต แม่งแพ้หก หกเกมจากเจ็ดเกมล่าสุดคิดดูอะคิดเอาอะ คือกูเหมือน ทีมท้ายตารางอย่างบูแฮมตันอะ สภาพทีม คือกูลิเวอร์พูลนะเว้ยกูไม่ใช่บูแฮมตันนะเว้ย เข้าใจความรู้สึกไหมทุกคน และสิ่งที่ผมเกลียดมากเลยคือให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่าเขาบอกเขาตัดสินใจถูก และเขาบอกว่าเขาเขา เขาพอใจกับการที่นักเตะของเราเนี่ยสร้างความลำบากให้กับคริสตัลพาเลซไอ้เหี้ย คือคำพูดเนี้ยมันเป็นคำพูดของโค้ชพาเลซปะวะ มันไม่ใช่โค้ชลิเวอร์พูลที่จะต้องมานั่งพูดอย่างนี้นะเว้ย คือเรามันเป็นทีมระดับ ระดับแถวหัวแถวอะ แต่มึงมานั่งภูมิใจกับสิ่งที่มึงสร้างความลำบากใจให้กับคริสตัลพาเลซอะมึงคิดดูอะ แม่ง ตรรกะแม่งความคิดแม่งไปหมดแล้วกูว่านะสมอง จริง แล้วนัดหน้านะจริง สัปดาห์นี้สุดสัปดาห์นี้นะฮะ เจอแอสตันวิลล่า พูดเลยคาบ้านอีกนัดแน่นอน จริง ถึงแม้ตัวหลักจะได้พักก็ตามนะจริง ผมดูทรงแล้วแม่งไม่น่าจะกลับมาง่ายๆจริง คาบ้านอีกนัดอะชัวร์ เดี๋ยวคงทุกคนทำใจเลยนะฮะเราจะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อีกนานบอกเลย จริงๆก็แม่งอยากจะรู้จริงแม่งบอกบริหารแม่งคิดอะไรอยู่ ไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆอย่างที่ผมบอกเราสูญเสียตัวตนความเป็นลิเวอร์พูลตั้งแต่เราเปิดซีซั่นมาแล้ว ความเป็นลิเวอร์พูลก็คือทีมของที่จะมองหาชัยชนะตลอดเวลาทุกนัดเนี่ยมันไม่มีแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วจิตวิญญาณของความเป็นลิเวอร์พูลไม่เหลือแล้วในทีมชุดนี้จริงๆถึงแม้จะมีฟางไดซาร่า โซโบสไลแม็กลิสเตอร์อยู่ที่มีเด็กชุดเก่าของเจเกนคอปนะ แต่กลายเป็นตอนนี้เราไม่เหลืออะไรแล้วสิ่งที่เจเกนคอปปลูกฝังมาเนี่ยมัน อันนี้สล็อตทำลายแล้วในซีซั่นนี้นะครับ จริงๆในความเห็นผมนะรีบๆออกไปเถอะ ไม่ไหวว่ะจริงๆจริงๆพูดเลยไม่ไหวแล้วเหลืออดเหลือทน แพ้แล้วแพ้อีกแพ้ซ้ำๆซ้ำซาก จนกูไม่รู้จะว่ายังไงละ คือมันเหนื่อยใจมันเริ่มเหี่ยใจที่แม่งชีวิตแม่งเซ็งเคงจริงๆมันไม่อยากตื่นมาไม่อยากทำอะไรเลยมันไม่มีอารมณ์ทำอะไรเลย ทุกวันนี้ตื่นมานะข้อความเด้งมาแล้วเพื่อนที่เป็นแฟนแมนยูนะ อีกแล้วนะเพื่อนอีกแล้วนะเพื่อนอย่างเงี้ย แล้วแม่งแบบซ้ำๆซ้ำซากอยู่แบบเนี้ย ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาผมบอกตรงนะฤดูกาลเปิดฤดูกาลมาที่เราชนะห้านัดแรกอ่ะมันไม่ได้ชนะ เพราะอะไรมันชนะเพราะฟุกทั้งหมดเลย ฟุกอย่างเดียว จริงๆโชคช่วย เห็นไหมพอนัดที่หก เจ็ด แปด เก้าแพ้รวด สู้เขาไม่ได้เลยเพราะเขารู้อยู่เราเล่นยังไง แม่งทรงบอลกากๆทรงบอลไม่มีเหี้ยอะไรเลยจริง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะทุกคนนะฮะก็จะนี่แหละ ช่อง Dekdoizdooball นะฮะ ช่วงนี้ก็จะมีแต่เรื่องให้บ่น นะเหนื่อย คือมันไม่มีอะไรน่าชื่นชมจริงๆอ่ะเมื่อคืนเนี้ย คือมันไม่ใช่เมื่อคืน ไม่ใช่แค่เมื่อคืนตั้งแต่ที่แพ้พาเลทมาจนถึงตอนเนี้ยมาแพ้พาเลทเนี่ยหนึ่งเดือนกว่าเนี่ยแม่งไม่แก้ไขเหี้ยอะไรเลย พูดตรง เหนื่อย